ว้าวหมั่นโถวฟักทองเหรอกำลังจะทำกาแฟอยู่พอดี มาเลยมาเป็นเมนูกัน กดเสร็จเบาๆ เดี๋ยวเราไป ตั้งเตาหมูกระพอดกันค่ะ นี่ใส่แผ่นกรองฟิลเตอร์ไว้เรียบร้อยแล้วนะ หมุนให้ลงล็อกแล้วก็ไปตั้งเตากันค่ะทุกคน ตรงนี้ก่อนนะ กลัวเขาไม่รู้ว่าทำจากฟักทองญี่ปุ่น ตั้งไว้อย่าลืมเร่งไฟนะ เดี๋ยวมาเจอกันนี่เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนค่ะทุกคน ได้ เปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้ว เจอเด็กกำลังดื้อ สวัสดีค่ะทุกคน พี่กาแฟสวัสดีค่ะก่อน การลงไปเนี่ยดาโมกละดาโมกละ ทุกคนเปิดประตูแล้วเด็กวิ่งจุดๆขึ้นต้นไม้นู่นแล้วปลายต้นสนนู่นแล้ว แต่ตอนนี้หอมกาแฟที่สุดเลย ไปซะนานเลยเขาเงียบสงบแล้วเอ้ย แต่ยังอุ่นๆร้อนๆอยู่เนียนละมุนเชียว ไปทำเมนูกัน นี่แล้ววันนี้นี่มี เต้าหู้งาดำ หวานนิดๆ นี่แล้ววันนี้นี่มีน้ำเต้าหู้งาดำค่ะทุกคน จะเอามาทำเป็นกาแฟน้ำเต้าหู้งาดำแล้วก็กินกับนี่ หมั่นโถวฟักทองญี่ปุ่นค่ะทุกคน ดูก่อนโอ้ยทำกาแฟก่อนสิเนาะมาเอากาแฟกันก่อน ทะเลทลายนาน ไม่ค่อยร้อนละ ค่ะ ฝนตกมันก็จะมีความมืดๆนิดนึงเราไม่ต้องเอาอะไรแช่ตู้ฟรีซแล้วเนาะวันนี้ไม่เป็นคุณนิดตู้ฟรีซละ นี่ไง มาทำกันเลยทุกสิ่งอย่างครบ เทไปได้เลยทีเดียวไหมอุ้ย เพราะว่าสีเขาเข้มอยู่แล้ว อุ้ยใส่หอมมากเลยทุกคน เนี่ยมีความเข้มของกาแฟ หอมสุดฤทธิ์เลย แต่สีก็ไม่ แตกต่างกันเท่าไหร่ โอ้โห หมดไปช็อตกว่าแล้วยังได้เท่านี้เอง ถ่ายรูปไปก่อนดีกว่า ก่อนถ่ายรูปนี่ขอเอางาโรยนะ งาขาว งาดำ งาแดง แล้วก็งาม่อนคั่วนะ โรยลงไปอีกค่ะ เห็นไหม ว้าว เห็นไหมกาแฟลงไปเกินครึ่งเลยอะ ให้มันมีอะไรหน่อยอย่างนี้เดี๋ยวค่อยถ่ายรูป มา กาแฟน้ำเต้าหู้งาดำ กับหมั่นโถวฟักทองญี่ปุ่น ได้เวลา ชิมแล้วค่ะทุกคน ขอไม่คนขอซดด้านบน หอมกาแฟสุดๆอ่ะ เข้มแต่ไม่ขมละมุนละเขาไปปนกับ น้ำเต้าหู้งาดำ กลิ่นตามกันมาทันทีหอมกาแฟนำแล้วกลิ่นน้ำเต้าหู้งาดำตามมาเลยแล้วกัดใส่งากรุบๆ อดใจไม่ไหว ขอกินหมั่นโถวฟักทองได้เลยแล้วกัน จุ่มนี้เลยได้ไหม จุ่มแล้วอร่อย เป็นมื้อเช้าไปอีกมื้อแล้ว มันละมุนมาก เข้ากันได้ทุกสิ่งอย่างนี่จะคนนิดนึงนะ เอาหมั่นโถวใส่ปากไปก่อนนะ ยิ่งคนแล้วยิ่งเข้ากันมากขึ้น ยังหอมกาแฟนำอยู่ กับใส่เม็ดงาก็หอมงา งาสี่อย่างเลย ไม่รู้อันไหนเป็นอันไหนแล้วตอนนี้ มันเข้ากันเนาะ ลงตัวกลมกล่อมไปทุกสิ่งอย่างเลย กาแฟเราเนี่ย เข้าได้กับทุกสิ่งจริงๆ อิ่มอีกแล้วค่ะวันนี้